แม่ยอดฟางค่ะ ก็พอแรงผักค่ะ แปลงนี้ค่ะ รักษาค่ะ
ปลูกอย่างกี่ปลูกนานมาแค่ไหนแล้วเนี่ย
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนเอาเม็ดมาก็ปลูกเลยใช่ไหมตอนนั้นนะ
ค่ะ เอาเม็ดมาก็ปลูกเลยค่ะ
ไถที่ไหม
ไม่ได้ไถค่ะ ใช้จอบอย่างเดียวค่ะ
ใช้จอบอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วปลูกแซมข้าวโพดนี่ใครสอนมาเนี่ย
ปลูกแซมข้าวโพดค่ะ
ใครสอนมาให้ปลูกแซมข้าวโพด
พ่อแรงผักคิดมาเองค่ะ
อ๋อคิดดีมากเลยนะเนี่ยข้าวโพดก็งามด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอากระเทียมออก ตอนแรกก็ปลูกกระเทียมค่ะ ปลูกกระเทียมแล้วก็เอาเม็ดทานตะวัน
ครับ
ใส่ลงไปค่ะ ผสมกันค่ะ
ครับ
คนละแถวค่ะ
อ๋อใหญ่ทั้งทานตะวันใหญ่ทั้งข้าวโพดนะ
ค่ะ
ข้าวโพดก็ไม่เล็กเลยนะเนี่ย
ค่ะ กระเทียมก็ใหญ่ค่ะ
กระเทียมก็ใหญ่ตอนนี้กระเทียมออกแล้วใช่ไหม
ค่ะ กระเทียมมาออกแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โหดอกหนึ่งก็ขนาดนี้หมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
นี่ไม่ถึงครึ่งกิโลมั้งที่ปลูกเนี่ยถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
นิดเดียวเองเนาะ
ค่ะ
เม็ดที่เหลืออยู่ก็ปลูกต่อเลยนะเดี๋ยวมันจะเสื่อมนะ
ค่ะ
โอเคมากดีมากดีมาก
ค่ะ
ขึ้นสวยแต่ผมเป็นคนโลกแต่ทานตะวันนี่โอ้รู้สึกว่ามอบนนี่ปลูกได้ดีมากเลยครับ ปีหน้าจะแก้ตัวใหม่ครับ